ครับท่านผู้ชมกำลังชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็รอบทวนก็ตีห้าถึงหกโมงเช้าของจันทร์อังคารพุธพฤหัส เราพบกันเป็นประจำนะครับเมื่อกี้นี้ในช่วงตอนแรกเรากำลังพูดถึง การล้างพิษ และสารพิษที่เกิดขึ้นกับร่างกายเรา ตอนนี้เรากำลังพูดถึงการเกิดของอนุมูลอิสระ ซึ่งสามารถทำให้เกิด ทำให้สุขภาพเราเสียหายอย่างมากนะตอนแรกก็คืออันแรกที่สุดมันก็ทำลายข้อทำลายน้ำเลี้ยงข้อ อันที่สองอนุมูลอิสระสามารถทำลายผนังหลอดเลือดได้นะครับ ทำให้ผนังหลอดเลือดไม่ยืดหยุ่น กระด้าง เป็นเหตุให้ความดันโลหิตสูงนะครับ ทำให้ เกิดการอุดตันของเส้นเลือด แดงที่เลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจหรือสมองได้ พวกนี้ครับ จึงเป็นเหตุที่ทำให้ เกิดเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดทำให้หัวใจวายหรือแม้แต่ ทำให้สมองขาดเลือดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ นะครับ อันที่สาม เจ้าอนุมูลอิสระเนี่ยครับเป็นเหตุที่ทำให้เกิดให้เลือดจับตัวเป็นลิ่ม นะ ทำให้เลือดเกิดจับตัวเป็นลิ่มทำให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือด นะครับ อาจจะทำให้เกิดมีการเป็นตะคริวแถวแขนขา นะมีอาการปวดบวมได้ถ้ามันมี เจ้าก้อนลิ่มเลือดไปอุดตันนะครับแน่นอนนี่พูดถึงแขนขานะถ้าไปอุดตันแถวปอดแถวอะไรก็เสียชีวิตได้เลยแหละนะ ตัวอนุมูลอิสระนี่จะทำให้ผิวหนัง เป็นแบบผู้สูงวัยนะเป็นฝ้าตกกระ นะครับ ก็แล้วก็มีการเหี่ยวย่น นะก็เกิดจากอนุมูลอิสระแหละ เสร็จแล้วก็ให้รู้จากอนุมูลอิสระเนี่ยครับสามารถทำลายเนื้อเยื่อ ของปอดได้ก็เหมือนกับโคโรนาไวรัส 19 เลยนะ ทำให้เกิดเป็นโรคถุงลมโป่งพอง นะครับ อันเนี้ยเห็นได้ชัดเพราะในควันบุหรี่มีอนุมูลอิสระมากมาย คนที่สูบบุหรี่แล้วนะ ก็จะ ทำให้เซลล์ผนัง ถุงลมของปอดมันเสียหายนะ มันไม่ยืดหดให้ ทำให้แลกเปลี่ยนอากาศไม่ได้ พอคนที่เป็นถุงลมโป่งพองก็จะทรมานทรกรรมได้เหมือนกับจมน้ำตลอดเวลานะ ก็ อันนี้มาถึงตรงนี้ก็มันเกิดอนุมูลอิสระไปทำลายมัน อนุมูลอิสระที่มาจากควันบุหรี่นี่มากกว่าเพื่อนเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเรากลัวเรื่องถุงลมโป่งพองก็ควรจะหยุดซะเนาะ การสูบบุหรี่ อนุมูลอิสระทำให้เลนตาแข็งนะครับ พอเลนตาเสียความยืดหยุ่นคือเลนเรานี่มันต้องปรับได้อัตโนมัติ ดูไกลให้บีบลงดูใกล้เปิดออกให้กว้างขึ้นทางเลนแสงเสริง ทำให้ดูชัดเจนแต่พอ มีเจ้าอนุมูลอิสระ ไปทำลายโปรตีนของเลนตาทำให้ตาแข็งเสียไม่ยืดหยุ่นนะครับ ต้องรู้ว่าปกติร่างกายเราสร้างเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อกลูตาไทโอนเปอร์ออกซิเดส อันนี้มาต้านอนุมูลอิสระ ที่จะทำลายเลนตาโดยเฉพาะเลยนะ แต่เมื่อแก่ตัวไปเจ้าเอนไซม์กลูตาไทโอนเปอร์ออกซิเดสมันน้อยลง ก็ทำให้ผู้สูงอายุเป็นต้อกระจกกันมากขึ้น อันที่ 7 เจ้า อนุมูลอิสระนี่มันทำลายเนื้อเยื่อสมอง เป็นจำนวนมากเลยนะเพราะว่าสมองมันเป็นไขมันเยอะ เจ้า ไขมันในสมองเนี่ยถูกทำลายด้วยอนุมูลอิสระกลายเป็นสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าไลโปฟุกซิน เจ้าไลโปฟุกซินเนี่ยครับพอมันเกิดขึ้นมาแล้วนะมันก็จะไปเบียดเซลล์สมองทำให้เซลล์สมองตาย ผู้สูงอายุ ที่มีเซลล์สมองตายเยอะๆก็จะเกิดอาการเสื่อม นะครับสมองเสื่อม ถ้าเกิดตามผิวหนังก็เห็นการตกกระของผิวหนังเยอะแยะนะครับ ก็เกิดจากการที่ เจ้า อนุมูลอิสระไปทำให้ไขมันกลายเป็นไลโปฟุกซินนั่นเองนะ เสร็จแล้วอันที่ 8 เจ้าอนุมูลอิสระสามารถทำลายนิวเคลียสได้นะ ทำลายนิวเคลียสแล้วเปิด ปรับ เกิดการเปลี่ยนแปลงของ DNA ทำให้เกิดเซลล์ใหม่ที่ร่างกายไม่ได้ทำเองซะหน่อย แล้วก็กลายเป็นเซลล์ผ่าเหลากลายเป็นเซลล์มะเร็ง อย่างนี้ ก็นี่คือพิษทั้งหลายที่เราต้องดูแล แต่ส่วนมาก ของดร.กสันท่านจะเน้นไปว่าเจ้าพิษพวกนี้ครับ มันจะเกิดจากการที่เราปล่อยปละละเลยลำไส้ใหญ่ไม่ได้ดูแลลำไส้ใหญ่ ทำให้เกิด การอุดตันหรือการที่มีตะกันของ ลำไส้ใหญ่ ตะกันของอุจจาระโดยเฉพาะ กากอาหารที่มาจากไขมันการกินเนื้อสัตว์ไขมัน เจ้าพวกนี้มันจะติดแปะอยู่ตามผนังลำไส้ใหญ่ ปากหมอโชคร้ายทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดการรั่ว ของผนังลำไส้ใหญ่ทำให้สารพิษพวกนี้ถูกดูดซึมเข้าไปใน กระแสโลหิตได้ อันนี้จะเป็นพิษอย่างร้ายแรง เพราะฉะนั้น หลักการอันสำคัญที่สุดของดร.เคอร์สันก็คือการดูแลการขับถ่าย ให้เรียบร้อย คือฝรั่งเหมือนเรารับประทานอาหารวันละ3 มื้อ แต่ถ่ายวันละครั้งเดียว ท่านก็อธิบายว่ากิน3ถ่าย1ก็เหลือ2แค่ภายใน2 วันหรือ3 วันก็จะมีกากอาหารเต็มลำไส้ใหญ่ไปหมดแล้วแหละ ใช่ไหม อันนี้ตอนนั้นดร.เบอร์นาร์ดเจนเซ่นไปฝึกงานอยู่ที่ดร.เคอร์สัน ท่านก็จะเห็นบ่อยๆที่ดร.เคอร์สัน ถามเสร็จแล้วก็บอกให้คนไข้กลับบ้าน ไปถ่ายมาซะให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาว่ากัน ท่านก็พบว่าพวกนี้กลับไปแล้วถ่ายคงจะถ่ายเรียบร้อยก็ไม่มาหาดร.เคอร์สันอีกเลย นานๆมาใหม่ก็ด้วยโรคใหม่แล้วก็คราวโน้นหายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่เราต้อง เข้าใจกัน นะครับว่าการสวนล้างพิษ ตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเป็นเรื่องที่ดร.เคอร์สัน ให้คนไข้ของท่านทำก่อนเรื่องอื่นๆเลย นะ ซึ่งดร.เบอร์นาร์ดเจนเซ่นบอกว่าการแนะนำอย่างนี้ครับ ทำให้ คนไข้ดร.เคอร์สันไม่เยอะมากเพราะว่าส่วนมากพอไปทำการดูแลลำไส้ใหญ่แล้วก็ไม่เจ็บป่วยอีก อย่างนี้ ดร.เคอร์สันบอกก็ดีท่านจะได้ทุ่มเท ไปดูแลคนไข้ที่เป็นมะเร็ง <coughs> คนไข้ที่เป็นมะเร็ง แล้วคนไข้ที่เป็นมะเร็งคืออะไร คนไข้ที่ละเลย ปล่อยให้เกิด อุจจาระค้างค้างอยู่ในลำไส้เกิน3 วัน 5 วันนี่ มันก็จะเป็นมะเร็งได้ ซึ่งดร.เคอร์สันถึงบอกว่าเพราะฉะนั้นพวกที่มาเนี่ย บทเรียนแรกคือสอน ให้เขาทำ ดีท็อกเป็นแล้วกลับบ้าน ไปทำแค่3 วัน 5 วันส่วนมากก็จะ อาการที่รู้สึกรำคาญต่างๆก็ค่อยๆหายไป หรือไปแล้ว ทำดีท็อกทำอะไรแล้วไม่หายกลับมาคืน คราวนี้ ส่วนมากก็จะเป็นโรคที่ค่อนข้างจะรุนแรงเสมอเลย ก็ต้องดูแลกันนะครับ เอาละเราก็มาพูดถึงเรื่องนี้ละ เรื่องพิษและสารพิษที่เกิดขึ้น ก็ต้องอาศัยผูกพันการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ อันนี้เป็นหลักใหญ่ใจความเลยครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้เอามาจากหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็ง บทที่ 16 หน้า 119 ถึงหน้า 120 นะครับ อย่างเงี้ยเราจะได้ค่อยๆคุยกัน ผมเหลืออีก 10 นาทีสุดท้ายของวันนี้ <coughs> เรามาเล่าเรื่องโควิด -19 ต่อ คือวิตามินโคไม่ใช่วิตามินเจ้า วัคซีนโควิด -19 มันก็ตอนนี้ที่ พวกรู้มั่งไม่รู้มั่งก็เอาไปคุยกันเยอะแยะหมด โดยเฉพาะ เจ้าโควิด -19 ที่ทำมาจากประเทศจีน ความที่เราถูกฝังหัวมาว่าของจีนไม่ดี แต่ก็ไม่ฝังหัวหรอกในสมัยแรกๆนะ ของจีนราคาถูกดูสวยๆใช้แป๊บเดียวเสีย นะครับ ก็ที่เคยมาล้อเลียนกันไอ้เจ้า ไอ้นาฬิกาที่ทำเหมือนของแท้เลยนะโกง คือเลียนแบบอะเลียนแบบเกือบเหมือนจริงเลย พวกโรเล็กอะไรต่ออะไร ขายราคาถูกไปที่ประเทศจีน <laughs> พอออกจากร้านแค่นั้นนะครับเข็มสั้นวิ่งแซงเข็มยาว ก็ ไปหาเขาก็ไปหาที่ไหนก็ไม่รู้ เพราะคนขายก็ขายอยู่ใส่ที่ข้อมือ ก็ขายกันอุตลุด แล้วก็พวกเราก็จะ ทีหลังๆก็ถึงจะรู้ว่าอ๋อถ้าจะซื้อไปใช้งานจริง มันมีเกรด A เกรด A บวกนะครับ ก็คือว่า ถ้าเกรด A ก็แปลว่าใช้ได้เหมือนของจริงแหละนะ แต่ว่า เขาเจ้าที่ฉาบ โค้ดไว้มันก็ต้องหลุดแหละนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ทองแท้นี่เนาะ แต่เครื่องที่ใช้เป็นเครื่องดีๆเลย เป็นเครื่อง ว่ากันว่านะ ถ้าเกรด A นะ ก็เป็นเครื่องที่บริษัท ฝรั่งมาจ้างทำ ตกลงก็ ราคาก็ส่วนลดราคาก็ถูกกว่าเป็นครึ่ง แต่ว่าไอ้เข็มสั้นวิ่งแซงเข็มยาวไม่มีแล้วเพราะว่านี่เขาจะประกันละ ประกัน6 เดือน 3 เดือนอะไรว่ากันนะ ไอ้ตอนนั้นเราก็ซื้ออย่างนี้ สมัยนี้เดี๋ยวนี้ชักไม่ค่อยมี เราจะพูดว่ามันไปทำมาจากประเทศอื่นแล้วเข้าไปขายในจีนนะ ก็จีนเขาเริ่มขยับของเขาเป็น Made in China นะ ก็พอมาถึงวัคซีน ยังไม่เข้ามาในเมืองไทยเลย ก็เริ่มบอกว่า วัคซีนจีนเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างงู้นนะครับ แล้วเราตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะใช้วัคซีนตัวนี้ด้วยซ้ำไป เพราะว่าเรามีสัญญากับ แอสตราเซเนกา แอสตราเซเนกาเป็นบริษัทของสวีเดน ลงมาร่วมมือกับ มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ผลิตวัคซีน โควิด-19 ขึ้นแล้วก็มีหวัง ประเทศไทยเราก็ซื้อหวย <laughs> ของ แอสตราเซเนกาเนี่ยครับ เอาเงินมาวางช่วยกัน วิจัย โดยใช้เงินของปูนซีเมนต์ไทยนะถ้าจำไม่ผิด ก็เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าวัคซีนของแอสตราเซเนกาใช้ได้ เราก็ได้สิทธิ์ที่จะผลิต เจ้า โควิด วัคซีนของต้านโควิด-19 โดยวิธีการของแอสตราเซเนกา พอเรามีอย่างนี้เราก็เป็นการประกันแล้วครับว่าวัคซีนเรามีพอใช้แน่นอน เพราะว่าวัตถุดิบผลิตในประเทศไทยเอง เสร็จแล้วก็ เราก็ สบายใจแต่ว่าไม่นึกถึงว่ามีเกิดเรื่องนี้ ครับ คือ เจ้าแอสตราเซเนกามันอยู่ในประเทศอังกฤษ เป็นของออกฟอร์ด แต่พอเกิดเรื่องจริงๆบอกว่ามีปัญหาในการผลิต แต่ว่าอย่าลืมไอ้ตอนที่มันทำอยู่นะ มันกระบวนการมาอยู่ใน EU แล้วอังกฤษแยกตัวออกจาก EU ทีนี้ครับวัคซีนไม่พอ วัคซีนของแอสตราเซเนกาไม่พอ ก็เกิดเรื่องเกิดราว ใน EU ไม่มีวัคซีน พอที่จะให้กับพลเมืองของ EU และ อย่าลืมว่า EU ยังมี ข้อผูกพันจะส่งวิตามินเจ้าวัคซีนเนี่ยไปข้างนอก เพราะไม่พอนะครับเพราะว่าอังกฤษก็กัก จะใช้ของตัวเองด้วย ก็โอละเวงหมดนะครับ มันก็โอละเวงมาถึงเมืองไทย เมืองไทยน่าจะฉีดวัคซีน ได้ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เพราะตอนนั้น พวก ผู้เชี่ยวชาญในประเทศไทยกำหนดวันเอาวันนี้ละวะ แต่ก็เกิดการขาดแคลน คือ พวกใน EU ใน UK เองจะสร้าง วัคซีน โควิด-19 ของแอสตราเซเนกาเนี่ย ไม่พอ ก็เกิดการแย่งชิงกันทั้งอังกฤษทั้ง EU ทะเลาะกัน เรื่องนี้ครับ ระหว่างทะเลาะกันก็ อังกฤษก็ไป เอาสั่งวัคซีน ของบริษัทไฟเซอร์เข้ามาใช้ก่อน เผอิญโชคไม่ค่อยดีไฟเซอร์มีอาการแพ้รุนแรง หลายๆเคสเลย ก็ยิ่งทำให้ต้องมาพึ่ง วัคซีนของแอสตราเซเนกาก็ดึง โควต้าจาก EU มาตอนนี้วัคซีน ทั้งหมดก็ไม่พอ ไม่พอก็ถูกประเทศไทยด้วยสิ ใช่ไหม ล็อตแรกของเรานี่เรายังไม่ใช่ล็อตที่เราผลิตเอง มันต้องมาจากอิตาลี แต่อิตาลีก็ไม่มี เจ้าวัคซีนตัวนี้จนอลเวงรัฐบาลปวดหัวไปหมด เราก็ไม่มี วัคซีนไม่มา ก็ 14 วันวาเลนไทน์ก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนนะ เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดเผยมาว่า ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย ก็ได้ขอบคุณ อุปทูตจีน ที่ทำจนเราสามารถ มีวัคซีนโควิด -19 ของจีนชื่อซีโนแวค ก็เราก็ได้มานะครับ อันนี้เรียกว่าไม่ แบบมาแบบ การติดต่อเป็นพิเศษว่างั้นเถอะ ก็แต่แล้วมันก็มีปัญหาไงใช่ไหม เพราะว่าวัคซีนตัวนี้ของประเทศจีนตอนทดลองในมนุษย์เนี่ย ทดลองในคนอายุต่ำกว่า 60 สูงกว่า 18 ตกลงพอทำเสร็จวัคซีนจะปลอดภัยก็ต้องอยู่ในช่วงอายุ 60 ถึง 18 18 ถึง 60 ว่างั้น เราจะให้นายกฉีดเป็นปฐมฤกษ์คนแรกมันไม่ได้ละเพราะ นายกเราอายุ 65 แล้วมั้งนะก็เกิน ก็ต้องรอ ของ แอสตราเซเนกา นะ ก็ต้องรอ ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ปรากฏว่าของที่ส่งมาเนี่ย มันต้องรอหลายวันอยู่เพราะว่ามันไม่เราเตรียมการว่าเราจะมาจากอิตาลี แต่ของตัวนี้มันมาจากเกาหลีครับ ขบวนการหนังสือก็ต้องทำใหม่หมดตกลง ก็นายกก็ต้องรอไปสักอีกสัก7 วันนะมั้ง จะได้ฉีดได้ ตอนถ้าพอนายกฉีดได้ก็ผู้สูงอายุในเมืองไทย ก็จะได้รับวัคซีนละ นะ ก็ว่ากันแต่ทีนี้ ในส่วนของจีนก็ ฉีดไปละใน ผู้คนไทยอายุตั้งแต่ 18 ถึง 60 ที่ 59 60 นั่นแหละนะ เขาก็กำหนดละบุคลากรทางการแพทย์ก่อนพยาบาล หมอพยาบาล คนที่ดูแลคนไข้ ก็มาหมดความจริงก็คงจะเล็งไปถึงอสม.ด้วย แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาเป็นกองทัพเป็นทหารเป็นอะไรต่ออะไรเป็นตำรวจ แล้วก็จะมาถึงประชาชน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับมาแน่นอนเพราะหลังจาก เมษา หรือพฤษภาเนี่ย ที่ โรงงานในประเทศไทยผลิตวัคซีนของแอสตราเซเนกาได้เต็มสูบ เราก็จะมีวัคซีนเหลือด้วยซ้ำไปนะ ก็อ้าวก็จะไป วิตกกังวลมาก อย่างนี้ครับในประเทศยุโรป เองเนี่ยเขาตาลอยเลยนะครับไม่รู้จะเอาที่ไหน เนื่องจากขบวนการผลิตมันขลุกขลัก แล้วยังมาติด หิมะถล่ม การขนวัตถุดิบการส่งขลุกขลักไปหมดครับ ก็เนี่ยก็เรียกว่าเป็นการ วิกฤตทดลองความสามารถของคน แต่ของเราเผอิญ จะเห็นว่าเราสามารถคุมเจ้าโควิดรอบ2นี่เข้าที่เข้าทางละ วันนี้ป่วยเพิ่ม40กว่าคนเอง นะ ก็แปลว่าเราก็จะผ่านไปอีกป้องหนึ่งละ ทีนี้เราก็ต้องกลัวเจ้ากลายพันธุ์มาอีกหลายหลาย หลายหลายพันเลยนะ เราก็ต้องมาสู้กัน แต่ว่า ก็ยังเหมือนเดิมระหว่างที่ยังไม่ได้มีวัคซีนหรือฉีดวัคซีนแล้วหมอก็ยังอยากจะให้สวมหน้ากาก เก็บระยะห่างระหว่างบุคคล รับประทานของร้อนใช้ช้อนกลาง นะครับ ออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมง มีเวลาตากแดดบ้างก็ดีนะ อย่างนี้แล้วก็ระวังอย่าให้ท้องผูก หมอเขาบอกระวังอย่าให้ท้องผูกของเราพูดว่า ถ้ามีเวลาก็สวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ แบบดร.ฮิโรมิชิยะก็คือทำวันละ2ครั้ง อย่างนี้ นะครับก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเรากันเองนะ อย่าไปหาว่าอย่างโน้นอย่างนี้ ก็วันนี้ก็จะจบแค่นี้เดี๋ยวพบกับเด็กชายไข่ญี่ปุ่นวันละคำผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ